วันนี้ นาว ยูซี มี ปีนี้เราสองคนจะลอยกระทงด้วยกันจ้ากระทงของหล่อนกับกระทงของฉันน่ะอันไหนมันจะดีกว่ากันช่วยหน่อยสิจะปล่อยให้ผัวขายหน้าอย่างนี้ได้ไงอย่าให้มันต้องอายไปมากกว่านี้เลย ตก
เอ้ยพอได้มา
กราบงามๆวันนี้ นาว ยูซี มี เราจะทำตัวแบบสุภาพอยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณีวัน
ลอยกระทงค่ะ
สงกรานต์ ไม่หาถือว่าค่าเวลาไปนะคะอยู่ในช่วงเทศกาล
ค่ะ
ลอยกระทงลอยลอยกระทง
ไม่ใช่ ลอยกันแล้วขอเชิญ
ลอยลอย ก็ยังไม่ถึงไงเร่งอีกแล้วเร่งอีกแล้วปีนี้เราสองคนจะลอยกระทงด้วยกันจ้าเพราะฉะนั้นเราแต่งชุดไทยแบบนี้นะขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยควรจะรักษาเอาไว้ความรักเนาะลอยทุกข์ลอยโศกนะคะอะไรที่ไม่ดีก็ให้ลอยตามน้ำไป
อ๋อเหรอ หุย ค่ะ เราจะลอยกระทงวันนี้
ไปลอยกระทงกัน
แล้วก็ไปลอยที่ไหนบ่อเราเหรอ
โอ้ใช่ลอยบ่อปลานี่แหละ
ไม่ต้องออกไปไหนเนาะ
ไม่ต้องออกไปไหนเพราะช่วงโควิดน่ากลัวไปลอยกระทงกัน
อ่ะ โอเค กระทงอยู่ไหนล่ะ
กระทงอยู่ไหนไม่มีกระทง
ไม่ได้เตรียมกระทงเหรอ
ไม่ได้เตรียมเราทำเองยุคนี้คือต้อง DIY ไปดูใน
นั่นก็ดูอย่าหยดใจเอา
คลิป YouTube คนหนึ่งตุ๊กตาสไตล์เขาทำง่ายๆมากเลยนะ
จำชื่อเขาด้วยตุ๊กตาไหนวะ
อยากลอยกระทงกับภรรยา
อ่าฮะ
ไปทำกระทงกันแล้วเดี๋ยวลอยกระทงกัน
เหมือนแม่ค้า เดี๋ยวก่อนถ้ารู้ว่าจะต้องมาทำขนาดนี้กูไม่ใส่ชุดอย่างนี้หรอกนะ
นั่นเห็นไหม
อะไร
ได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
อ้าว
อะไร
แล้วเขาต้องทำยังไงก่อนนะเขาไม่รู้เขา
ใคร เอ้า ต้องสอนด้วยเหรอที่ตัวเองเอาไม่รอดเลย
อ้าวเขารู้แล้วว่าเขาต้องทำไง
เธอ ทำอะไร
อันนี้ก็รับผิดชอบไป
เอ้า
เดี๋ยวเขาจะทำกระทง
อะไรไม่เอา
ที่ เป็นกระทงอีกอันหนึ่งที่แบบก็ทำได้ไม่ยากนั่นคือ กระทงขนมปัง นี่เราเตรียมมาแล้วเรารู้ว่าเราโง่ เราก็จะทำ
ท่านี่มันไม่ใช่ว่าโง่ไม่โง่มันคือขี้เกียจมันคือขี้เกียจ
เดี๋ยวทำให้ดูมันเป็นวิธีการง่ายมากๆเลย อะไรก็ไม่รู้เนี่ยของเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เอาก็ เขาซื้อดอกไม้มาเธอก็จะเอาขนมปังเนาะ
ตกลงไม่มีที่รีดแป้งจริงเหรอแม่นี่
ที่ฉันอยากทำแบบนี้ปอไม่ใช่แบบนั้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะเธอเอาสตาร์บัคเคสสเปซของฉันเนี่ยมาหมุนอย่างเงี้ยเหรอ
ก็มันขนมปังมันไม่ใช่หิน
แป๊บนึงนะเธอรู้ไหมว่าอันนี้คือเท่าไหร่อะฮะ
ไม่รู้ นี่ คือตอนนี้เขารณรงค์กันว่า
คือ
บางทีอ่ะเวลาทำเราก็จะทำกระทงที่แบบมันสามารถที่จะละลายไปกับน้ำได้โดยที่ไม่ใช้เวลานานคือน้องปลาเนี่ยก็ทานได้ด้วยนึกออกไหม นี่ไงเดี๋ยวดูเห็นไหม เป็นกลมๆอย่างนี้ใช่ไหมเราก็มีตัวเบ้าแล้วเราก็ตัด เนี่ย
ก็ตอนสมัยเรียนแบบ
ได้กลมๆแล้วหนึ่งอัน
ก็ทั้งคาบปะ
ตอนนี้เรามีแผนการยังไงพี่มี่กระทงพี่มี่
เราไม่มีเลยเรากำลังลองดูอยู่
เหรอ
เราจะทันลอยไหมเขาลอยเที่ยงคืน
ทันยังไงก็ทันของผมอะยังไงก็ทันแน่นอน
ก็คือวันนี้เราถ่ายใช่ไหมแล้วจริงๆลอยกระทงวันที่19ก็คือทันวันที่19แหละ
รู้เยอะอีก
อันนี้แล้วมันจะเสร็จเมื่อไหร่อะคะ
คนเราเมื่อเรารู้ว่าเราทำไม่ได้เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริง
เอ้า
แล้วเดี๋ยวคุณมาดูว่ากระทงของหล่อน กับกระทงของฉันน่ะอันไหนมันจะดีกว่ากัน เดี๋ยวหล่อนดู
คือทุกวันนี้ก็ไม่มีผัวแล้วนะ
ทำไมไม่มียังไงอะลูก
ก็มีแต่เจ๊ไฝไง
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยทำกระทงขนมปังเลยนะเนี่ย
พับมาเป็นเสื้อ
รอเธอเขาเลยเอากี่อันแบบเนี้ยฮะ
ประมาณ100อะ ก็มันต้องอย่างเงี้ยแล้วก็ไปรอบกระทงเงี้ยอย่างเงี้ยเนาะป้า
อ่า เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ทำไมไม่มีใครสนใจของฉันเลยอ่ะ
มันไม่แนวอ่ะ
เออมันแบบอะไรอะ
ไม่แนวอะไรบ้ามันคืออินเทรนด์เลยนะ
นี่สิ
แม่นี่ไอตัวที่ทา
อะไร
เฮ้ยคุณกำลังทำอะไรคุณซีสิไว้คุณเอา
เออ
แป๊บหนึ่ง
ทำอะไรเอาไข่ขาวมาทำไม
เอามาแตะ
คุณทำอะไรอ่ะเออทำไมมันรู้อะไรอยู่คนเดียวเนี่ยมันทำอะไรวะ เธอทำอะไรอ่ะเธอทำอะไรอ่ะเธอ
เงียบ
แล้วเธอเอาอะไรของฉันมานั่นน่ะโอ้ยจานก็แพงอันเนี้ย เกลียดเสียงมาก
แล้วมันวันลอยกระทงปกติแบบเสียตัวไหม
ไม่เสียไม่เคยเสียตัวเลย
อ๋อ
แต่งงานแล้วจับมือกันเฉยๆ
มันเสียตัวนี้คือไม่จำเป็นต้องเป็นเทศกาลลอยกระทงหรอกอีนี่เสียทุกวันอยู่แล้ว
ทำไมวะ
เออนั่นสิ เมียทิพย์ ทุกวันนี้จะเอาเมียทีหนึ่งต้องข่มขืน เหมือนกูมีเมียทิพย์
อยากได้ก็ต้องจ่ายตังค์มา เงินมา ผ้าหลุดเลย เดี๋ยวก่อนนะแล้วเธอเอาถ้วยฉันไปลอยด้วยเหรอ
ไม่ใช่นี่โง่อีกแล้วมันเป็นเบ้ามันเป็นเบ้าเข้าใจไหม
เฮ้ยมันมีหลักการว่ะ
เออมีแบบซุ่มนะ
บอกแล้วว่าดูตุ๊กตาสไตล์มาแล้ว
คุณตุ๊กตาคือใครคะ
แต่ว่าผมไม่เคยทำเลยนะเอาจริงดูแล้วแบบดูเขาทำแล้วดูง่ายมากเลยอะ
ขิงว่าขิงแล้วว่าศิลปะปกติได้แบบเกรดอะไรคะแนนเต็ม
ได้2จริงๆสาบานเลยเต็ม10ได้2จริงดูดิตัดแบบ
ได้โซ เขาเรียกเกรดเป็นเกรดไหม
ไม่ได้อ่ะ
ฉันศิลปะฉันจบศิลป
งานอาร์ตนี่คือน่าเกลียดมาก
กรรมศาสตร์นะจ๊ะ รู้ศิลปะวิธีการ ภาพวาดเนี้ยลายเส้นมัน
ไหนนี่คือทำแค่นี้ยังไม่ถึงครึ่งเลย นี่ดูของพี่เห็นไหมไปแล้ว นี่ทำแบบทำรอแล้วนะ
แม่มาถูกทางแล้วสวยแล้วเนี่ยแต่มันจะต้องเยอะ
เยอะไงโอ๊ยปวดท้องอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ปวดท้องเมน
เป็นอยู่นั่นน่ะ
ผิดไหมอ่ะ
ผิดสิไม่ให้ผัวเอา
ที่ผัวก็ไม่เอาเองอ่ะ
ดูได้ไงนี่เอาตอนนี้ได้เลยเนี่ย
ธีมชุดไทยเหรอ
ใช่ชอบอ่ะอยากแบบเจ้านาง
เดี๋ยวก่อนแล้ววันลอยกระทงเนี่ยแล้วการที่เราไม่ลอยกระทงอ่ะเราบาปไหม
ไม่บาปบาปทำไมอ่ะคือทุกครั้งที่เวลาเรากรวดน้ำอ่ะเราก็ขอขมาเจ้าเวลาลดอ่ะฝากเจ้าแม่คงคาและพระแม่ธรณีไป
ทำไมถึงไม่บอกเขาอ่ะเขาไม่เคยทำ อุ้ย
บอกให้บุญกุศลนี้ส่งไปให้ไพศาล
ไพศาลคือใครอ่ะ
ไพศาลคือเพื่อนคนหนึ่งอะไรครับเนี่ย
<laughs>
ได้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 
อ่ะถ้าเธอเสร็จแล้วเธอมาช่วยฉันด้วยเธอทำนั่นเสร็จแล้วเธอก็มานั่ง
ลองดู มันทำไม่ได้
ก็เดี๋ยวสอนมันไม่ได้ยากเลย
เสียเวลา
แหมที่ทำแบบว่าโอ๊ย
ทำแบบที่ว่าโอ๋ยคืออะไร
คือจะมาเอาเมียทำเป็นจังเลยที่
เฮ้ย
ไอ้อย่างนี้ทำไม่ได้งานละเอียดเนี่ยมันจะต้องละเอียด
เอาทำเมียมันไม่ต้องใช้ skill เยอะ
มันต้องใช้นิดนึง
ไม่ต้องใช้หารู้ให้เจอแค่นั้นเอง
หาไม่เจอ
ส่วนของผมนี่ง่ายๆสบายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะตัดให้เป็นรูปสามเหลี่ยมหา
ไม่มีใครถามเลยแป๊บนึง เขากำลังอธิบายอันนี้กันอยู่
แบบง่ายๆแล้วก็ วางลงไปแบบนี้
จริงๆมันเป็นดอกกล้วยมันก็จะดีกว่า
สวยงาม
ซึ่งขนาดมันก็จะเล็กใหญ่ปะปนกันไป
แล้วแต่
ส่วนของผมเนี่ยก็จะเอาไข่ขาวทาแล้วก็แปะ
ไม่มีใครถาม โอ๊ย อ่ะแล้วก็แม็กให้มันไม่แบะออก
อ่ะ
จบหนึ่งอัน
รู้เรื่อง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย พอเห็นว่างานอาร์ตคนอื่นเขาดีกว่าเนี่ยอิจฉาตาร้อนขึ้นมาเชีย
โอ้ยงานอาร์ตโอ้ยใช้แค่ขนมปังอะโถ
ดูเอาไว้เด็กๆ
พี่ใหม่อยู่ไหนช่วยก่อน
เด็กๆดูไว้
อะไร
ดูไว้แหกตาดูไว้
อะไร
โวยวายอะไรของมันก็ไม่รู้
ทำอะไรก่อนยังไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะ ก็ได้ก็ได้
เรียบร้อยยอมแพ้เหอะเนี่ยเอาเบ้ามาให้เต็มแล้วเนี่ย
อะไรเบ้าอะไรแมนนี่เฮ้ยเราเล่นเกมกันไหม
ได้
ขึ้นต้นด้วยลอย
ลอย
ลอยกระทง
ลอยน้ำ
ลอยอังคาร
ลอยทะเล
มันมีผีเสื้อ
เสียงใครวะ
ลอยแพ
ลอยลำ
ลอย ไปไกลแล้วนะกลับมาได้แล้ว
ไม่มีอันนี้เป็นประโยคไอ้สองมารวมกันต้องเอา
ลอย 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 ไม่เอาเปลี่ยนคำดีกว่าวะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
ลอยอะไรวะ
ลอยละลิ้ว
ลอยหน้าลอยตา
รอยรัก
รอยร้าว
รอยแผล
รอยตีน
รอยรั่วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนที่จะไปรอยอะไรต่อเนี่ยขอดูช่วงท้ายคลิปของคุณตุ๊กตาได้ไหม ว่ามันต้องทำไงวะ
หลังจากประกอบกระทงเรียบร้อยแล้ว เราจะนำไปตากแดดให้เขาแห้งและเซ็ตตัวนะคะ แต่ถ้าใครอยากนำเข้าเตาอบ แนะนำให้ใช้ภาชนะที่สามารถเข้าเตาอบได้ด้วยนะคะ
ทำเขาบอกว่าโดนลมมันแห้งใช่ไหม
ดีทำไป แรงเลย
เรียนหนังสือมาไม่ได้โง่ขนาดนั้น คุณตุ๊กตาบอกหน่อยตกลงคุณตุ๊กตาต้องเข้าเตาอบปะตุ๊กตา
เข้าเตาอบค่ะ
ไม่น่าเชื่อ
คือแค่นี้
หนึ่งชั้นหนึ่งชั้น
คือแค่นี้
หนึ่งชั้น
แล้วต้องมีกี่ชั้น
ประมาณ3
นี่ไงเขาให้เอาไปตากแดด
แล้วแดดล่ะ
แล้วแดดเธอก็รอสิ
ไม่มี แต่ตอนเนี้ย ใช้ลมเย็นก่อนแล้วกันเนาะ
บอกว่าลมร้อนอินนี่ก็โอ๊ย
เอ้ย
ไม่ได้
เฮ้ย ได้ว่ะ
ก็ใช่อะสิ เถียงอยู่นั่นแหละ
แหมเถียงไม่ได้เราเคยทำเหรอยะ
ก็ทำขนมปังไงว่าเข้าเตาอบไงแล้วถ้าเตาอบไม่ได้ก็บันไดก็ต้องลมร้อนสิ โอ้ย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 
วันนี้คุณมานะเนี่ย
มันมีความเป็น texture อยู่พอสมควรนะจ๊ะนี่ขนาดทำครั้งแรกนะข้างบนตรงนี้อย่าไปมองนะเราไข่ไปทามันทำไมก็ไม่รู้
อ้าวฉันหมดแล้ว
เฮ้ยมันบานออกว่ะ เราไม่กดมันดีพอมันเลยหลุดเลย
ทักษะเนาะ
เฮ้ยมันมีความแห้งว่ะแสดงว่า มีความเป็นไปได้ มีความเป็นไปได้ครับคุณตุ๊กตาครับ คือสมมติถ้าคุณเกิดบังเอิญว่าทำตอนที่ไม่มีแดดก็ใช้ไดร์เป่าผมได้นะจ๊ะ หรือถ้าไม่มีเตาอบก็ใช้ไดร์เป่าผมได้นะจ๊ะ
เธอทำอีกคลิปสิคลิปสอนสิ
เอาละ ลองดู ว่า
เข็มกัดแปลว่าอะไร
จะรอดหรือร่วง
เนี่ย
ทุกคนครับ
ครับ
ให้กำลังใจด้วยนะฮะ
พร้อมเฮ้ย เฮ้ย
เราจะเอาออกไงอ่ะ มันนี่อย่าให้เอ้ยทำไมกลางอย่างนั้นน่ะ เราจะแงะออกไงวะ
โทรหาคุณตุ๊กตาไหม
มีเบอร์ไหมคุณตุ๊กตา
โอ้โหไข่มันติดแบบ แล้วกูจะแงะออกไงอ่ะ คุณตุ๊กตา ตุ๊กไม่บอกซีเลยอ่ะ ทำไมกระทงกูบานอย่างนี้ล่ะ
กระทงหรือดาวกระจายจ๊ะฮันนี่
ดูกระทงกู กระทง ตุ๊กตา ไหนอะตุ๊กตา กระทงกูเป็นดอกบัวเลยอะตุ๊กตา แม่นี่ ดอกกุหลาบคือตัวแทนอะไรอะ
สีแดงก็คือความรักสีขาวคือความรักที่บริสุทธิ์พอมารวมกันเป็น ความรักอันหนึ่งอันเดียวกันเนี่ย
เชื่อแลกกันไหมอ่ะ จริงๆแม่นี่ความหมายดีจังเลยอ่ะแลกกันไหมอ่ะ
ขนมปังมีความหมายว่าอย่างไร
ขนมปังมีความหมายว่าอิ่ม
เดี๋ยวก่อนนะมันชามข้าวอะไรวะ
อันนี้แบบไหว้ครูหรือเปล่า
ไม่ใช่ก็เดี๋ยวออกมามันจะเป็นกระทง ช่วยหน่อยสิ จะปล่อยให้ผัวขายหน้าอย่างนี้ได้ไง มาจัดหน่อย อย่าให้มันต้องอายไปมากกว่านี้เลย ตุ๊ก ตุ๊กตาถ้าดูอยู่ วันหลังช่วยบอกด้วย ว่าเวลาแกะขนมปังไม่ให้ติดอะทำยังไง อย่ามาเดากระจายใส่กู มันมีความเป็น texture อยู่พอสมควรนะจ๊ะ
กระทงกระดาวกระจายจ้า
ลองดู ว่าจะรอดหรือร่วง ทุกคนครับให้กำลังใจด้วยนะฮะ โอ้โห
เอ้ยพอได้
ตุ๊กตา ทำไมมันไม่อยู่ทรงอ่ะตุ๊กตา
เอ้ย
ดูแค่ถือยังจะไม่รอดเลยอ่ะดูดิ
เสร็จแล้วค่ะ นี่ หญิงไทยใจงามหวายอะไร
แม่งต้องประคองอย่างกับเลโก้ เหมือนกูต่อเลโก้เลยอะ ไม่เอาไม่เอาอันนี้เป็นรู
ไม่ในทิปตรงนี้สิ
อ๋อเออใช่ใช่เออ
โอ๊ยถ้าไม่มีเมียทำไงเนี่ย
ขนาดมีเมียแล้วทำไมไม่ห้ามตั้งแต่แรกอะ
เดี๋ยว ก็ห้ามไปแล้วอยากจะไปขิงกันไปขิงกันมาแต่เนี่ย
นี่ทำไมทำแล้วเหมือนแบบเหมือนขี้หมาเหมือนอะไรอย่างนี้เลยอะพอแล้วหนักจะแย่แล้วมา
เอาแล้วนะอธิษฐาน
จากมืออะบอย หนึ่งสองลุกขึ้นเลย
เขาลอยนะของเขานะได้ยัง
ขออะไร ขอให้ลอย
เรากวักน้ำให้เลื่อนเข้าไปเลื่อนเข้าเลย
งามจริงๆ
แล้วของเขาแมนนี่ถอย
ให้เขาช่วยไหม เธอปักอะไรกัน ปักกับ ตักลงไปขนมปังเลย
ลอยทุกข์ลอยโศกสิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไป ในปีนี้ลอยไปกับสายน้ำก็ในปีนี้ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆรักกันนานๆนะคะสุขภาพแข็งแรงนะลูก
สุขภาพแข็งแรงค่ะ
สุขภาพแข็งแรงครับ และ
เฮ้ย จะว่าไปก็สวยอยู่หรอกนะ เป็นแบบ
ก็นี่แหละครับกระทง DIY นะครับดีต่อสิ่งแวดล้อมเพราะว่าจะเป็นอาหารปลาเขาก็จะสามารถทานได้มันก็จะลอยไปอย่างนี้นะก็ในเทศกาลลอยกระทงนี้นะครับขออวยพรให้กับทุกๆท่านนะครับแฟนๆรายการ นาว ยูซีมี่ นะครับสุขภาพแข็งแรงสิ่งที่ไม่ดีก็ให้ผ่านพ้นไปในปีนี้ดูแลตัวเองด้วยการ์ดอย่าตกนะครับใส่หน้ากากเอาไว้นะครับเว้นระยะห่างเท่าที่จะสามารถทำได้
ค่ะ ค่ะแล้วก็อย่าลืมที่จะแบบว่าใช้กระทงที่ยังสามารถย่อยสลายได้นะคะแล้วก็ขยะอะไรเราก็ดูเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะคะเพื่อ
ครับผม ครับ
ความสะอาดของสังคม
ถูกต้องฮะหรือว่าถ้าใครรู้สึกว่ากลัวโควิดก็ในยุคสมัยนี้ก็สามารถลอยกระทงกันที่บ้านได้แบบนี้หรือว่าเขาเรียกว่าลอยกระทงแบบออนไลน์สามารถเอารูปลอยกระทงแล้วก็ใส่ iPad ก็ได้นะครับก็เป็นเทรนด์ในช่วงนี้
โนฉันเคยทำอย่างนี้อ่างล้างหน้าเนี่ยแหละฉันก็ลอย
อะไรก็ได้แหละยังไงก็
ฉันเคยทำ
ให้ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับขอบคุณครับสุขสันต์วันลอยกระทงครับ
เย้ เธอเอาทูบออกเถอะเดี๋ยวทูบโดนปลา
ไป ไป เอา
อ้าว
สีตกอีก สีตกใส่บ่อปลาก็อีกพี่เล่มาตักหน่อยแล้วพี่เล่ถ้าสมมุติว่าพี่เล่จะทำกระทงเนี่ยจะทำกระทงแบบนั้นหรือแบบนี้
นี่ก็ดีครับ ทำมาหลายชั้น
สภาพรับไม่ได้จริงๆอ่ะ น่าเกลียดอ่ะ